นี่ เรียบร้อยไปคนนึงโอ้โหไอ้นี่ Raptor ครับ Raptor ครับ อุ้ยมันดูดมันดูดมันดูด เสร็จดิเสร็จดิล่วงไปล่วงไปโอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมมีสเกนมาแจก30รางวัลโอ้โหสเกนคืออันไหนคืออันนี้เลยครับผมเป็นขนาดหนักครับเป็นแล้วเป็นตัว limited ด้วย Steel Skin ครับความเสียหายอยู่ที่ 12,047 อ่ะยิงที่ระยะ 150 เมตร reload 6 วินาที ซึ่งเป็นอาวุธที่สามารถทะลุกำแพงได้ศัตรูที่อยู่ในระยะ 150 เมตรเนี่ยเราก็ยิงทะลุกำแพงไปได้เลยโดยในครั้งนี้ผมจะใช้กับ Freedom Skyros นะครับผมและกติกาในการลุ้นรับสเกนเนี่ยก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมเลยเพียงเพื่อนๆครับผมกด Subscribe ช่องนี้ก่อนนะและ2ครับกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และ3เนี่ยสำคัญที่สุดเลย ในช่องคอมเมนต์ครับผมเพื่อนๆพิมพ์ DMBL เว้นวรรคตามด้วย ID และแพลตฟอร์มเพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับสเกนจำนวน30รางวัลแล้วโอ้โห ตั้ง30รางวัลเฮ้ยมันต้องได้สักทีเหรอวะ ไปครับเพื่อนๆพาเจ้า Freedom Skyros Skin Descent แล้วก็ Hedget เนี่ยลงสนามกันดีกว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะลูกกลิ้งของเราว้าว
ถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย
โอเคเราเปลี่ยนร่างครับ เดี๋ยวนะเราจะต้องไปก่อนนี่ไงคือเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้สกายรอสอย่างเงี้ยเราก็กลับร่างแล้วเราก็ยิงทิ้งเอาไว้ได้เลย คนมาโกงมาเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็เจ็บปวด โอเคครับ ตัวนี้ครับ โดนป่ะ โดนป่ะ นั่นไง นี่ไงนี่ไงเราไปก่อนเลยครับเราไปก่อนเลยเราไปก่อนนี่เข้าเต็มเต็มเข้าเต็มเต็มนะแล้วเราก็กลับร่างของเรามาครับ ว้าวฟืดอ้าวอ้าวไม่โดนว่ะไม่โดนอ่ะเข้ามาเข้ามาปี๊บเฮ้ยผ่านมันผ่าน <laughs> เอ้ย โดนบ้างมั้ยเนี่ยเรียบร้อยไปครับผมว้าว นี่ไงนี่ไงนี่แหละครับผมสเกน เป็นปืนขนาดหนักนะปืนใหญ่สุดเลยแหละ ผมว่ามันก็น่าจะทำงานได้ดี เร็วยันแม่ลงไปครับ นี่ เรียบร้อยไปคนนึงโอ้โหไอ้นี่ Raptor ครับ Raptor ครับ อุ้ยมันดูดมันดูดมันดูด เสร็จดิเสร็จดิล่วงไปล่วงไปโอ้ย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 กลับก่อนกลับก่อน มาดิครับอุ้ยคอนดอร์เหรอทำอะไรทำอะไรเดี๋ยวเองจะโดน เอ๊ะ จัดมาจัดมาครับกลับล่างก่อนอุ้ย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 โจ๊กปักโจ๊กเพนก่อนเพนก่อน เราไปเสานี้ก่อนครับ เฮ้ยคอนดอร์ อันแน่ยิงไปก่อนเลยยิงไปก่อนเลยไม่ต้องกลัว ชืดเสร็จปะเฮ้ยบินแล้วมันบินแล้ว โอเคครับผมมาเอาเสาก่อน นี่ไงนี่ไง ยานแม่ลงไปครับกลับล่าง โอ้โหโคตรอึดถึกทนอ่ะมาดิก็มาดิ แล้วยังไงจ๊ะ โอ้ยเสร็จดีครับเสร็จดีครับอะไรทำอะไรไม่ทันหรอกไอ้น้อง <laughs> ต้วมเตรียมซะขนาดนั้น เนี่ย Skyros จ้า นะก็เล่นประมาณนี้นะ Skyros นะเฮ้ยไททันดิไททันดิลูเซดอร์ป่ะนี่ไงถูกต้องเพน <laughs> ไม่ต้องคิดมาก โอเค เราจะไปยิงตัวไหนเนี่ยมันทะลุได้ทะลุได้ โอเคครับตัวนี้ครับ อุ้ยอุ้ยบินมาแล้ว เอาแล้วสิสวยแล้วสิ โอ้ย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  อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะลงมาลงมา อือหือ 2 1ครับนี่มันอยู่ตรงนี้ก็โดนดิวะเฮ้ยเกินระยะไปแล้ว บ้าที่สุดบ้าที่สุด แล้วนะเราวิ่งหายก็ได้ <laughs> เฮ้ยสวยแล้วครับ โอ้ย นั่นไงนั่นไงเฮ้ยฟานอะไรฟานอะไร ฮะ อะไรครับ ต้องโดนดิโอ้โหเข้าเยอะเข้าเยอะยันแม่ลงไปครับ โอ้ ทำอะไรครับทำอะไรครับ เสร็จปะลวง ว้าวโคตรเฟี้ยวเนี่ยเราก็วิ่งมาเอาเสาไปเรื่อยๆแหละ เฮ้ยไครซิสว่ะ วิ่งมาครับวิ่งมาครับ สไลโล่มันก่อนสไลโล่มันก่อนปรึ๊บเรียบร้อยไปคนนึง ว้าว เรายิงทิ้งไว้เลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เข้าโจ๊กวะล่ะเข้าโจ๊กมาช่างมันไททันช่างมัน เสร็จไปคนนึงว้าอุ้ยอันเนี้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเพ่นแล้วจ้าโดนล็อกครับผม อือหือนั่นน่าตีนะ มาดิมาดิ ปื๊ด กลับล่างก่อน <laughs> ไม่ไหวว่ะไททันไม่ไหวว่ะแอบครับผมเพนเลยเฮ้ยเสาหายอีกแล้ว โอ้นี่มีแต่ไททันแล้วว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาเสาก่อน นี่แน่ ว้ายมันยิงเรามันยิงเรากลับก่อนครับ เอาเสาคืนเอาเสาคืน อุ้ยมันจะโดดมาแน่เลยอ่ะ ไอ้โอ้โหมากันหลายตัว เห็นแล้วจ้ะ อือหือยานแม่ลงไปครับ โกยแนบโกยแนบโกยแนบ เอาเสานี้ก่อนเฮ้ยเสาหายหมดเลยเพื่อนเราทำอะไรเนี่ย มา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  อันแน่ไอตัวเล็กนะไอตัวเล็กนะฮะฮะฮะ นี่ไงเสร็จดิว้าว โอ้ยไม่เอาขอเสา ปะโถ ปะโถ <laughs> อะไรมาสปงสแปะอะไรเราอยู่ห่างตั้งไกล อุ้ยมียันแม่มาด้วยเหรอ โอเคครับเห็นครับ ชืบเศษมาโอ้โหนิดเดียวโดนดิโดนดิโอ้ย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 เจ็บ <laughs> triple kill อยู่ไหน มาให้ไอหมอไอหมอไอหมอเว้ยหมอเว้ย หมดยังหมดยังหมดแล้วดิ นี่ต้องโดนแล้วครับอุ้ยยาอุ้ยยาเฮ้ยเฉินโลโอ้ my god โอ้ my god โอ้ยโดนล็อกโดนล็อก เร็วเร็ว โอ้ย อะไรกันนักหนาวะเนี่ยอะไรกันเนี่ย โอ้โหไม่เข้าเนื้อเลย มา อะไรทำอะไร ว้ากันหายถ่ายตัวกันเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเซนโลอยู่นี่ไง ซะหน่อยเหอะซะหน่อยเหอะแหม ตรงนี้ครับ2 1เฮ้ยมีโล่อีกแล้วไปแล้วมันไปแล้ว ว่ายว่ายอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่ <laughs> มันตาม เดี๋ยวก่อนนี่เสาคืนมาหมดแล้วเฟ้ยยันแม่ลงมา ไปครับ เพนครับเมเพนดิตามเอาเสาครับ ซืบ ลวงป่ะลวงป่ะไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เอาก่อนดินุ่งโอเรียบร้อย ว้า นี่แหละ เป็นการดีที่สุดถ้าเกิดเราวิ่งเอาเสานะสำหรับสกายลอสนะ และนี่ครับผมคือ skin ที่ผมเพื่อนๆที่ผมมาแจกเพื่อนๆนะจำนวน30รางวัลเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถมาลง ID กันได้นะครับผม เนี่ยผมเล่นให้ดูคร่าวๆกับ Skyros เว้ย โคตรเจ๋งเลยใช่ไหมล่ะว้าว โอเคมาดูสกอร์ดีกว่าครับผมว่าทำไปได้เท่าไหร่นะผมกับ skin Skyros แต่ damage ของไอ้ปืนหนักมันใหญ่ไงมันเยอะไงนี่ไงที่1ครับ12เสา11 kill 5,600,000โอ้โห kill ก็ดีเสาก็เด่นว้าวนั่นแหละครับเพื่อนๆ Skyros ที่ใช้ปืนวงโคจรระยะ150เมตรเฮ้ยมันก็เล่นประมาณนี้เลยผมว่ามันแรงดีนะแล้วมันก็ปวดมากๆเลยเวลายิงทะลุกำแพงไปหาศัตรูใช่ไหมหัวร้อนกันแน่นอนว้าแล้วขอย้ำกติกาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมแจก Steel Skin อันนี้เลยครับผมและขอย้ำกติกาอีกครั้งหนึ่งเพียงเพื่อนๆครับผมกด Subscribe ช่องนี้ก่อนนะ และ 2 ครับกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ และ 3 เนี่ยสำคัญที่สุดเลย ในช่องคอมเมนต์ครับผมเพื่อนๆพิมพ์ DMBL เว้นวรรคตามด้วย ID และแพลตฟอร์ม เพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับสเกนจำนวน 30 รางวัลแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะมาลง ID กันเยอะๆนะครับผมใกล้จะจบอีเวนต์แล้วปืนเนี้ยมันดีจริงๆนะสำหรับสายกลิ้งสายประชิดต่างๆแหละแฮ่ๆสำหรับวันนี้ผมและสกายร้อยขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล